สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch My Channel
ว้า
Watch My Review
Watch My Review
รีวิวจ้า
ยังไงเซ
ถูกต้องวันศุกร์ก็กลับมากับอะไรรีวิวที่เป็นรีวิวนิยายอีกแล
ใช
ใช่
้
่
ว
แล้ว
มาตามนัดทุกครั้งทุกศุกร์นะคะทุกคน
ต้องครับ
ซึ่งศุกร์นี้บอกเลยว่าพิเศษกว่าทุกครั้ง
ใช่ อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็น goal ของทางช่องทุกคนเพราะว่าอย่างที่ทุกคนติดตามช่องเรามาเนาะจริงๆแล้วช่วงรีวิวนิยายเป็นช่วงที่เราทำกันมาเป็น
อืม
routine สักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็รีวิวมาหลายๆแอปพลิเคชัน
ต่อเนื่อง
ทีเนี้ยรู้สึกว่าในช่วงตอนปีใหม่ทุกคนคือมีน้องคนหนึ่งเป็นแฟนช่อง
อืม
ครับ
และน้องอ่ะแนะนำแอปแอปหนึ่งพี่อ้อมมา
อืม
แล้วพี่อ้อมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจคือเป็นแอปพลิเคชันที่เรายังไม่มีโอกาสได้มารีวิวด้วย
จริง
แล้วมันก็เป็น goal ที่เราคุยกันพอดีว่า
อือหือ
อยากให้ช่องเราอ่ะเป็นช่องที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะเราจะรีวิวให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ครับ
หลายเรือหลายด้อมและก็หลายๆแอปด้วยทุกคนซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะรีวิวนิยายจากแอปพลิเคชันนี้
อ๋อ
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าตื่นเต้นและภูมิใจนำเสนอมากใครที่ชื่นชอบการอ่านนิยายที่เป็นทั้งการอ่านนิยายด้วยอ่านการ์ตูนด้วย
ค่ะพี่อ้อม เออ
เล่นเกมด้วย
และเล่นเกมไปด้วย
อัลโล
เฮ้ยบอกเลยว่าจึ้งแม่แอปนี้ตอบโจทย์มากๆนะ
ด
ครับ
คะชื่อแอปว่าอะไรคะ
บุษดี
บอกเลยว่าตั้งใจคัดมากคลิปนี้คัดมาสี่เรื่องจุกๆนะคะเดี๋ยวไปฟังกันว่ามีเรื่องอะไร
ถูกต้อง
อืม
บ้างค่ะเปิดที่พี่เตยเหมือนเดิมดีกว่า
ใช่ คนเปิดประจำของช่อง
คนเปิดประจ
เรื่องแรกยังไงพี่เตย
ทุกคนเรื่องเนี้ยนะเป็นแนวเขาเรียกว่าแฟนตาซี
ำอือหือ
อ่ะ
แล้วก็มีความตลกแล้วก็เป็น boy love จ้ะ
อืม
ว้า
ทุกคน
ย
เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Magic Cham หรือว่าร้านชำเวทมนต์นะทุกคน
เย้
จะบอกว่าภาพสวยมาก
อืม
เรื่องเรื่องเนี่ยแบบภาพสวยมากมันเป็นเรื่องของตั้งเต
อือ
อืม
คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเพิ่งเรียนจบแล้วก็กำลังหางานทำแต่แบบว่าว่างงาน
หือ
อืมอืม
อยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วคุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าไหว้วานตั้งเตว่าตั้งเตเนี่ยลุงแสงอ่ะหนีไปเที่ยว
อือหือ
อืม
ทิเบต
อืม
อืม
ช่วยไปเฝ้าร้านให้ลุงหน่อยได้
อุ้ย
อ่า
ไหมซึ่งร้านของลุงเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
อืม
อืม
เจ้าตั้งเตก็แบบคิดเออตอนนี้ก็ยังว่างๆระหว่างรอหางานอะไรเงี้ยไปเฝ้าก็ได้ไหนๆก็ได้เงินด้วยอะไรเงี้ยได้เงินค่าขนมจุบจิบน้องก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไปเดี๋ยวจะ
อืม อือหือ
อืม
ไปเฝ้าให้นะอะไรเงี้ยเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนทุกคนที่เหมือนกับแม่บอกว่าเออไปฝากให้ไปเฝ้าให้หน่อยน้องด้วยความที่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็วันแรกที่ไปถึงน้องก็แบบเออไปจัดข้าวจัดของไปเก็บห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วน้องก็แบบหลับไปตื่นมาอีกวันนึงก็ตื่นมาเปิดร้านปกติ
อืม
อืม
ครับ
อืม
ก็มีคนก็แวะเวียนมา
ลูกค้ามาซื้อของปกติ
เออลูกค้ามาซื้อของใช่ปกติเลยก็แต่ว่ามันก็จะมีแบบลูกค้าบางคนที่ดูแบบถามถึงลุงแสงแบบว่าลุงแสงหายไปไหนแล้ว
อืม
อืม
เราเป็นใคร
อืม
อืม
ทำไมอยู่ๆถึงมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็จะมีแบบว่า แก๊งเจ้าเด็กที่เป็นแบบเด็กแบบเป็นเหมือนหัวโจกนิดนึงอะไรเงี้ยเขาทำงานอยู่ในโฮสเทลน้องก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับมาช่วยมามาเหมือนกับเขาเรียกว่าทำความรู้จักกับตั้งเตมาชวน
อืม
อืม
คุยอะไรเงี้ยชื่อว่าเจ้าเปียก
อื ม
ทุกคนก็คือเรื่องมันก็จะดำเนินอยู่ในซอยซอยหนึ่งหน้าแบบเขาเรียกว่าซอยดีถีเป็นซอยที่ร้านของลุงแสงเนี่ยตั้งอยู่
อืม
อือหือ
อีกวันหนึ่งแม่ก็ไลน์มาบอกว่าลุงฝากกำชับมาว่าอย่าไปยุ่งกับห้องใต้บันได
อ่
อื
อืม
น้องก็
า
ม
เอ๊ะมันมีอะไรวะ
มันต้องมีอะไรแน่นอน
แต่ว่าแม่ก็บอกว่าใช่มันมีอะไรแต่แม่ก็บอกว่ามันอาจจะไม่มีอะไรหรอกลูกแต่ลุงเขาแบบอย่าไปเปิดเพราะว่า
ถ้าเตือนแบบเนี้ยอยากรู้
อืมอย่าให้ไปยุ่งเออ
มันอาจจะมีของเหมือนบ้านเราไง
อืม
ยัดของเข้าไปเปิดมาก็คือ
เออ
ปิดไม่ได้
เดี๋ยวมันจะอะไรอย่าง
เออไม่ได้
ฝุ่นเครอะนู่นนี่นั่น
นี้ ใช่ จนแบบมีเรื่องราวเข้ามามีตัวละครเยอะมากทุกคนหลายตัวมากที่แบบมีบทความสำคัญของกับเรื่องอะเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเริ่มมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นเช่นพี่ซันที่เป็นเจ้าของร้านขายดอกไม้
อืม อืม อือหือ
อืม
ที่น้องรู้จักอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบว่ามีคนมาขโมยส้มหลังบ้านเขา
อืม
ส้มหายไป
อืม
เจ้าเปียกรู้สึกว่าในโฮสเทลมีเงาแปลกๆ
อืม
อ
ไม่รู้ว่าคือเงาอะไร
ื ม
แล้วเจ้าของโฮสเทลก็คืออี้เฟิงอี้เฟิงก็เหมือนกับหน้าโรงแรมเขาอะมีกระถางต้นไม้เนี่ยก็คือโดนรื้อโดนค้นความ
อ้าว
อืมก็คือทางซอยดีถีปั่นป่วนหนึ่ง
กระจายไปหมดเลย ใช่เริ่มมีความปั่นป่วนแบบแม่ค้าร้านนี้โดนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนน้องก็แบบเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นปะวะจนนั่นแหละเกิดขึ้นกับร้านตัวเอง
อืม อ
แล้วเจ้าตั้งแต่อืยู่คนเดียวแล้วเหมือนกับร้านเขาเนี่ยโดนแบบรื้อโดนบุกเข้าไป
ม
อืม
อ่ะแล้วก็แบบรื้อของกระจายหมดเลยแต่ว่าของมีค่าไม่หาย
อ้าว
อืม
เออแต่ทุกอย่างใช่โดนรื้อแบบโดนคุย
แต่แค่โดนรื้อแบบค้นใช่ไหม
เหมือนโดนป่วน
อะไรเงี้ยใช่แล้วน้องก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนน้องรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้ละกลัวด้วยแอบกลัวน้องรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีเหตุการณ์
มันเริ่มแปลกละ อืม
อืม
ที่ทำให้น้องได้รู้ว่าร้านลุงแสงของเขาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ร้าน
ไม่ใช่ร้าน
อ่
ปกติทั่วไป
ชำธรรมดาใช่ไหม
อ่
า
อื
า
ตามชื่อเรื่องเมจิกร้านชำทุกคนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับร้านร้านนี้บ้างแล้ว
ม อืม
อืม
ตัวละครต่างๆที่เข้ามาเขาคือใครเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรวะ
อืม อ่
อื
เออ
าเมจิกนะ
ม
ใช่ทุกคน
น่าสนใจ
อยากให้ทุกคนอะไปร่วมลุ้นกันแล้วแบบในในความแบบที่มันจะเป็น boy love ใช่ไหมตัวละครอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาทุกคนมันก็จะแบบมีผลแบบว่าถ้าอยากให้น้องไปเตาะในในเขาเรียกว่าอะไร conversation ที่แบบดูเตาะแรงจัง
เออเออเออ
เออ
ก็อาจจะต้องเสียเพชรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปเปเพื่อความฟินของ
อยู่จะได้ใจ อ๋อ
เอ
เราอะไรอย่างงี้ก็ว่า
ชอบ
อ
ไป
เออชอบไง
มาก
มันสามารถแบบเลือกได้ทุกคนว่าจะถามประมาณไหนหรือแค่ถามธรรมดาก็พอหรืออยากืแรงๆก็หยอดไปเลยจาก
อ ม
จริง
เพชรเพชรเพชรอย่างเงี้ย
อ่า
คือต้องบอกน้องๆก่อนเผื่อว่าใครยังไม่รู้จักแอปนี้คือความเก๋คือทุกคนจะมีส่วนร่วม
เออ ใช่สามารถ
ใช
คือสมมติว่าตั้งเต
เลือ่กได้
character ของพี่เตยอย่างเงี้ยจะสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตั้งเตทำอะไรเตาะใครหรือใครเล็งคนไหนไว้อยากได้คนไหนเป็นลูกเขยก็ตามไป
อืม ใช่ เออ ใช่
เลิศ
เอ
เลือก
เพราะว่ามันมีตัวละครเข้ามาถึงสามตัวด้วยกันแล้ว
อ
เออยังไงแม่
ก็ บอกเลยว่าการ์ตูนวาดสวยแบบไม่ใช่สิสวยหล่อมากลายเส้นสวยมากทุ
ลายเส้นให้แล้วหล่อมาก
เออเออเออ get
กคนฉากอะไรอย่างเงี้ยแต่ละอย่างคือแบบเออมันมันว้าวเรามากเลยเราอ่านแล้วก็แบบเออมันก็เพลินดีนะเป็นเป็น
อีเตยเงียบไปเลยทุกคน
เลิศ
ใช่เป็นรูปแบบใหม่อ่ะทุกคนเออเออเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยแล้วก็สนุกดีกับการที่แบบได้มีกิมมิคในการเลือก
แล้วก็ติดงอมแงม เออเออ
ว่าเขาจะทำอะไรยังไงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลิศอยากให้แนะนำใช่ไปตามให้กำลังใจ
น่ารักตามให้กำลังใจตั้งเตกันได้
ใช่
ตั้งเตว่าตั้งเตจะอยู่ไหวไหมแล้วจะเจออะไรบ้าง
จะอยู่จะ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 
จริง
ใช
จะลงกลับมาไห่ม
ลูกเขยจะเป็นใครแม่
อ่
อ่
เออ
เออไป
า
า
ไปลุ้นไปลุ้น
ลุ้นกันนะคะในเรื่อง ร้านชำเวทมนต์จ้า
เย้ น่ารักกุ๊บจิ
น่ารักอ่
ใช่เป็นแบบใ
๊บ
ะ
ส
จริง งั้นเดี๋ยวเราขอต่อเรื่องที่สองเลยดีกว่า
ได้พี่เตย
บอกเลยว่าของพี่เตยเนี่ยเราสามารถเลือกให้ตัวละครทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ๆอ่ะอ่ะ
แต่ของเราเนี่ยเราจะรับบทเป็นตัวละคร
เออมันมีรูปแบบนะ
สานฝันมาก
ใช่ทุกคนนี่ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เออ
อืม
ในแอปบุษดีของเรานะทุก
สานฝัน
อืม
คนที่เราจะมารีวิวกัน
จึง
ซึ่งเรื่องเนี้ยที่เราที่เราจะมารีวิวเนี่ยชื่อว่า Call Me Darling
Call me darling
Call Me Darling ทุกคนอย่าเพิ่งกรี๊ดเพราะจะมีบางอย่างที่ให้กรี๊ดมากกว่านี้
เออ
เออ
ยังไงสิ
ยังไงสิ
เราไปรู้มาว่าเราก็เปิดดูใช่ไหมแล้วเราอ่านว่าอุ๊ยเรื่องเนี้ยเนี่ยคนแต่งคือคุณสแตมเบอรี่
อืม ว้า
กับคุณเมย์หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ตำนาน
ตำนาน
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ใช่
เชื่อว่ารุ่นเราเนี่ยจะต้องรู้จัก
จำได้แน่นอนเนาะ
แน่นอน
ใช่
ใช่
น้องๆก็อาจจะทัน
จริงเรา
อาจจะ
ใช่ใช่
คนอาจจะ
ทันอาจจะ
น้องน่าจะทัน
ทันเพราะว่า
ทันเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่านักเขียนนิยายใน
มีแต่ตำนานทั้งนั้น
ใช
ตำนานที่เราเติบโตมากับเขาจริงๆแม่
่ ถูกต้องถูกต้อง
คิดถึงภาษาเขาเนา
ใช
ใช
ะ
่
่
โอเคเรื่องเนี้ยทุกคนมันจะเป็นแนวไซไฟโรแมนติก
ไซไฟโรแมนต
เออ
ไซไฟโรแมนิติก
ก
ยังไงสิ
จึ้งไหมอ่ะเรื่องเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยมันเป็น
อืม
feel เหมือนภาคต่อคือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะจะมีภาคแรกก็คือชื่อว่า
อืม
Call Me Master
อืม
อืม
ซึ่งเป็นรุ่นแม่
อ๋อรุ่นแม
รุ่นแม่แต่ว่า
่
Call Me Darling เนี่ยจะเป็นรุ่นล
อ๋อคอมเมดาลิง อ
อ๋อมันต่อเนื่อง
ูก
ืม
อ่าต่อเนื่องกันแต่บอกเลยว่าทุกคนไม่ต้องกลัวงงนะสามารถอ่านอันไหนก่อนก็ได้
กันเหรอ แยกกันได้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ความฟินเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอ่ะไปอ่านรุ่นแม่ก่อนก็ได้แล้วก็มาอ่านรุ่นลูกแต่เพราะ
อืม
อืม
ว่าตอนที่อ่านรุ่นลูกอ่ะบางทีเราจะเจอตัวละครบางตัวที่อยู่ในรุ่นแม่เนี่ยมา
อ่า
มาปรากฏในเรื่องรุ่นลูกบ้างซึ่งอันเนี้ยทุกคนเราอ่ะจะได้รับบทเป็นตัวละครเอกซึ่งตั้ง
อืม
ชอบ
ชื่อเราได้เลยดิฉันก็คือตั้งว่าโคโยเตย
ชอบมาก
อ๋อคุย
เป็นแบบว่าอยากเป็นอะไรอยากชื่ออะไรตั้งไปเลย
นึกว่าติสอนเออ
เลิศโดนเป็นนางเอกที่ติสอน
มันก็ไม่ได้ป่ะแม่
เอาก็แบบเออก่อชื่อจริงอะไรอย่างงี้
ชื่อโคโยเตย
โอเคโคโยเตอร์ยังไงต่อ
ก็คืออ่า เราเนี่ยเราเนี่ยเรื่องมีอยู่ว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนมนุษย์คนเดียวที่อยู่ในโลกของมนุษย์จักรกล
อุ๊ยรู้จักกล
เออไซไฟไซไฟโอเค
อ่าก็คือเหมือนกับว่าใน setting ที่เราอยู่ในเรื่องเราอ่ะมันเป็นโลกของมนุษย์จักรกลคือทุกคนอาจจะเป็นเหมือนแบบครึ่ง
อืม
หุ่นยนต์
มนุษย์ครึ่งหุ่น
อืมอืม
อือ
ยนต์อะไรอย่าง
อืมอืม
หือ
เงี้ย
อืม
ซึ่งแล้วเรามาได้ยังไง
อืม
อืม
เรามาได้ยังไง ก็คือว่าในอดีตอ่ะมันมีด็อกเตอร์เจคซึ่งเป็นมนุษย์จักรกลอ่ะทำเครื่องทะลุมิติย้อนเวลาแล้วไปลักพาตัวแม่เรามาซึ่งแม่เราเป็นมนุษย์
อ่า อุ้ย
อ่า
นึกออกไหมคือแม่คือแม่เราเป็นคนปกติเลยแต่ว่าถูกลักพาตัวมา
ผ่านผ่านประตู
อืม
เออผ่านประตูมาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าพ่ออ่ะซึ่งเจอกันที่เนี่ยมาช่วยแม่เราไว้แล้วก็ตกหลุมรักกัน
อ่า
อ๋อ
แล้วก็เกิดเป็นเราขึ้นมาแ
อืม
อืม
ต่ด้วยความที่การที่มนุษย์อ่ะอยู่ในโลกของมนุษย์จักรกลอ่ะมันจะมีความยากลำบาก
อื
อืม
มันมีอันตราย
ม อืม
แม่จึงยอมสละความเป็นมนุษย์อ่ะแล้วเอาเครื่องเอากลายเป็นมนุษย์จักรกล
อ๋อเพื่อที่จะอยู่กับลูกเหรอ
แต่ว่าแม่ แต่ว่าแม่แต่ว่าลูกแต่ว่าแม่ยังไม่อยากให้เราอ่ะเป็นพ่อก็ยังไม่อยากให้เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นมนุษย์คนเดียวที่อยู่ในโลกของมนุษย์จักร
คนเดียว
อ๋
กล
โอ้ยฮอต
และซึ่ง
อ
มาก
เออเออเออ
และซึ่งต้องถูกเก็บเป็นความลับ
พอไม่อยากให้ทุกคนห้ามรู้เนี่ย
โอเค
ไม่ทุกคนไม่รู้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีมนุษย์
เหรอ
อันตรายใช่ไหม
มีมนุษย์อยู่อ่ะมันจะอันตราย
อืมอืม
แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าในโลกของมนุษย์จักรกลอ่ะทุกคนเขาอ่ะออกกฎว่าทุกๆหนึ่งร้อยปีถึงจะสามารถให้ มีเผ่าพันธุ์เพิ่มได้อ่ะ
อ้าว
อ๋อ
แต่เนี่ยมันยังไม่ถึงร้อยปีอ่ะถ้าเกิดรู้มามันจะต้องเป็นอันตรายแน่เลยเพราะฉะนั้นนะตัวเราอ่ะจะถูก
อืมอืมอืม
กำจำกัดอยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ออกไปไหนเลยเวลาอยากรู้อะไรอ่ะหรือว่าอยากไปที่ไหนก็คือผ่านแบบเสมือนจริง อย่างเดียว
อ่า อืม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 
เออ คือแบบไม่ได้
ซึ่ง
ไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในนั้นเออต่างๆทีนี้เนี่ย
ผ่านเอ อาร์ต่าง
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่เขาจะไปฮันนีมูนกันรอบที่หนึ่งร้อยล้านอะไรของเขา
ๆอ้าวเหลือละ
นึกออกไหม
ชอบมากหวานมากแม
เออพ่อ่แม่ก็ยังหวานกันอยู่พ่อแม่ก็ไปเที่ยวก็เลยสั่งให้หัวหน้าบริการอะคอยดูแลเรา
อืม
อ้าว
หัวหน้าบริการชื่อคุณเซิร์ช
อืม
คือเซอร์
หล่อทุกคน
มาแล้ว
คุณเซิร์ชหล่อมาก
คุณจ้า
คุณเซิร์ชหล่อมาก
ดูแลคอยเตอร์
เออซึ่ง เราอ่ะก็จะเป็นแบบว่าคุณหนูที่แบบคอยมีบริการดูแลแต่ซึ่งเราอ่ะจะแบบว่า
อ๋อ
โคโยเต้มึงจึ้งว่ะ
อยากอยากจะออกไปเผชิญโลกภายนอกนี่เป็น
ไม่อยากอยู่แล้ว
นี่เป็นโอกาสเหมาะที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วฉันอยากจะออกไปเจอโลกภายนอก
ออกไปทำ
เออ
โคโยเต้อยาก
เออ
เออโคโยเต้
โบยบิน
อยากโบยบินแล้วแต่ว่าทำไมคะออกไปไม่ได้
อยากโบยบิน
ออกมาไม่
พี่
เออ
ได้
พี่พี่บริการ
เออ
เซิร์ชจ้อง
อยู่
ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องหาวิธีการหนีออกไป
หนึ่ง
เออ
ซึ่งตัวเนี้ยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่อ่านเรื่องนี้เราก็จะได้รับบทในการที่จะหาวิธีในการหนีออกไปจาก
อื
เลิศ
บ้านสู่
ม
เลือกเองได
โลกกว้าง เลือกเอ้งนะเราอยากทำอะไร แล้วแบบทุกคนสนุกมากแต่เราไม่บอกนะว่ามันมีวิธีอะไรบ้างเพราะว่าแต่ละวิธีแต่ละคนอะในการเลือกมันก็จะไม่เหมือน
มันไม่เหมือนเหมือน
อื
กัน
กัน
ม
ทีนี้ พอเราออกไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องปลอมตัวไม่ให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์
อุ้ยอุ้ย
มนุษย์
จริงๆ
เออต้อง
อืมอืม
ถูกไหม
กลมต้องกลมกลืนไปกับมนุษย์จัก
อืม
ใช่แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราอะถูกอยู่แต่ในบ้านมาตลอดแล้วพอออกมาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแต่สิ่งที่มันยากก็คือว่ามันต้องใช้เงิน
ร อ่า
อื
อ๋อ
ม
เราไม่มีเงินน่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องไปหางาน
อืมอืมอืม
เออ
อื
ไปหางาน
มเอาแล้ว
ตรงนี้แหละคนมันเริ่มเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วว่าการที่เราไปหางานเนี่ย
อืม จะได้เจอคนใหม่ๆใช่ไหม
เรา จะได้เจอคนใหม่ๆ
อืม
อุ้ยอุ้ย
และในเรื่องเนี่ยทุกคนมีพระเอกอยู่ด้วยกันสี่คน
ว้ายเยอะกว่ากูอีกกูสามก็ยากแล้ว
ตั้งแต่หนูยังฮอตไม่เท่าโคโยเตอร์หรอกนะ
อยู่ด้วยกันสี่คน เออทุกคนตกใจหมด
เต้ยบอกสานฝันกูมากแล้วหนึ่ง
เอ อ ในแต่ละอาชีพอะเราก็การที่เราเลือกทุกคนเราจะทำให้เส้นเรื่องของเราอะมันต้องเดินทางไปตามเส้นเรื่อง
อืม
อืม
นั้นๆ
อืม
อืม
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปเจอตัวละครต่างๆแต่ว่า พระเอกสี่คนเนี้ยก็จะเป็น character ที่แตกต่างกัน
อืม
อืม
คนแรกคือคุณโรม
อืม
ชื่อดี
คุณโรมเนี่ยเป็นตำรวจมาดเข้ม
โอ้
อ่าตำรวจมาดเข้มเป็นคุณตำรวจมาด
คุณตำรวจ
คุณ
อ่
เข้ม
ตำรวจ
าคุณตำรวจ
อ่า คนที่สองคุณยูโรเป็นดาราในแบบสายซึน
ว้าว
ว้าว
สุดซึนน่ารักมาก
ไหนทุกคนลองฟังลองเลือกให้โค
โอ้ยอยากรู้แล้วพี่เออ
ใช
โยเตอร์
เราเลือกให้กับเต้ย
่ คนที่สามคุณชิโน่เป็นคุณหมอสุดกวน
ว้า
เป็นคุณหมอ
ย
และคนสุดท้ายคุณเอสราเป็นต้นหนเจ้าเสน่ห์นักสำรวจนัก
อุ้ยนักสำรวจ
โอ้
สำรวจ
หูแบบมาหลายขั้นหลายทุกแขนงเลยนะ
จริงจริง
ทุกแขนงทุกคน
อุ้ยพี่
และซึ่ง
เลือกยังไงล่ะโคโยเต้ย
ใครจะมาใจโคโยเต้ย
และซึ่งสุดท้ายอ่ะเราอ่ะก็ต้องเป็นคนเลือกว่าเราเนี่ยอยากจะไปสายอาชีพไหนและเราก็จะต้องมีไปมีความผูกพันกับตัวละครที่เราเลือกแต่บอกไว้ก่อนนะว่าบางทีเนี่ยเราเลือกเส้นทางนี้แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอ้โห อุ้ย
เอ้
ก็ได
เอ้
้
ยมัน
และ
ย
เจ๋ง
สุดท้ายแล้วเรื่องราวของเราจะเป็นยังไงเราจะลงเอยกับใครความลับที่เราเป็นมนุษย์จะโป๊ะเมื่อไหร่
อืม
ทุกคน
ไปตามให้กำลังใจคุยโยเตอร์
ไปติดตามให้กำลังใจกันได้เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคือแบบว่าพอทุกคนเล็งทุกคนดู character ปุ๊บว่าฉันจะต้องไปสายนี้แต่ว่าอาจจะมีการพลิกอะไรอย่างนี้หรือ
อืม
เออทุกคนต้องไปสร้าง character ของตัวเอง
เปล่า ลองไปติดตาม ถูกต้องอยากเป็นใครเลือกเลยจ้า
เฮ้ยจ้า
จริง
อยากชื่ออะไรเลือกเลยจ้า
เออ ใช่
ต่อกันที่
อืม
อ่า
เรื่องที่สามค่ะทุกคนอันนี้ภูมิใจนำเสนอ
อืม
อืม
มากคือนี้ต้องบอกความเก๋ของแอปบุสดีก่อนทุกคนคือตอนแรกอ่ะพี่อ้อมก็ไม่เคยใช้ใช่ป่ะพอแฟนช่องแนะนำมาปุ๊บเราก็ไปโหลดทันทีทีนี้ตอนที่เราโหลดเข้าไปปุ๊บอะความเก๋ของมันทุกคนคือมันจะถามเราว่าเราสนใจอะไร
อืม เออใช่
อ่า ใช่ใช่
มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคุณชอบอ่านนิยายแนวไหนมันก็จะให้เราเลือกซึ่งพี่อ้อมก็เลือกไปแบบพี่อ้อมชอบสืบสวนชอบแบบการเล่าเรื่องสไตล์แบบ
อ่า
อืม
ไหนค่อยๆดำเนินเรื่องไปมีปมนู่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่อ้อมก็เลือกสุดท้ายแล้วว่ามัน
อืม เออใช่ใช่
suggest เรื่องนี้มาให้เว้ยซึ่งแบบดีใจมากที่ได้เรื่องนี้เพราะรู้สึกว่าพออ่านแล้วอะมันมันค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เราชอบ
เออ
อืม
จริงๆ
อืม
อืม
ถือว่าแบบ เอ ไอ ของแอปเขาว่าทำงานดีมากเพราะว่า
ทำงานดีมาก
suggest มาตรงกับสิ่งที่เราชอบจริงๆซึ่งเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่ามันมีความว้าวซ่า
อืม อ่ะอย่างไร
สุดจึ้งอึ้งไปเลยแม่เพราะมันเป็นแฟนตาซีอีกแล้ว
เลิศ
ยายอ้อมชอบมากค่ะแฟนตาซีจ้า
ทุกคนแล้วคือเราอะชอบแฟนตาซีแล้วมันเป็นสืบสวนอีกจะไม่อ่านได้ยังไง
แฟนตาซ
อืม
ี
พีคกว่านั้นคือก่อนไปอ่านนะเราก็หาข้อมูลเหมือนพี่เต้ยไปดูซีใครแต่งยังไง
อืมอืม
ซึ่งเราตกใจมากเพราะว่าคนแต่งเรื่องนี้นะคะคือคุณรอเรือในมหาสมุทร
อ่
อืม
ซึ่งตอนแรกอ้อมยอมรับว่าอ้อมไม่รู้จักเว้ยทีนี้เลยแคปไปบอกพี่เตอร์พี่เตอร์อย่ารู้จัก
า
อืม
หรือพี่เตอร์ก็บอกว่าเขาเป็นนักเขียนซีไรต์แม
ซีไรต์
่
ว้าว
ใช
เออ่แล้วคือเหมือนแบบเราไปหาข้อมูลเขาคือเป็นนักเขียนซีไรต์ที่อายุน้อยที่สุดแต่เขามีผลงานมาเยอะมากๆทุกคนแล้วก็ได้
ถูกต้อง
อืม
เขียนนิยายวายดังๆมาหลายเรื่องมากๆ
ถูกต้อง
อืม
และเขาก็ได้มาสร้างผลงานไว้ในแอปนี้แม่จะไม่อ่านได้ยังไงนะคะชื่อเรื่องว่ายุคสมัยแห่งความสิ้นหวังคฤหาสน์สม้บัติซ่อนเลือด
โอ
เลย
ชื่อเรื่อง
นี่คือชื่อ
เลิศเลิศ
ชื่อเรื่องยาวอยู่
ยาวมาก
เลิศ
แต่ชื่อจึ้งมาก
ดูน่าสนใจ
เออแล้วคือถ้าทุกคนเดาจากชื่อก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นการเล่าในยุคสมัยหนึ่ง
อืม
ที่เป็น setting ที่เขาเซตขึ้นมาในเรื่อง
อ่า
เออ
ซึ่ง setting ของในเรื่องเนี้ยเป็นโลก
อ่า
อืม
เสมือนที่เกิดอยู่ใน
โลกเสมือน
อ่า
ยุคของวิกตอเรียน
มันเป็นคู่ขนานเงี้ยเหรอพี่
อ่า
ใช่เป็นยุควิกตอเรียนซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของช่วงของการแบบปฏิวัติอุตสาหกรรมที่แบบยิ่ง
อ้อม อือหือ
อืม
ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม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 
อ่า
ทุกอย่างมันจะย้อนกลับไปในยุคที่ทุกคนยังติดต่อสื่อสารกันแบบไม่ได้มีโทรศัพท์
เออเออเออ
อ่
ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่าง
get
า
เงี้ยเออซึ่ง setting เขาสวยงามมากภาพประกอบก็เลยสวยตามแม่คือ
อืม
จริง
จึ้งนะคะและจากชื่อเรื่องคฤหาสน์สมบัติซ่อนเลือด
โห
อืม
ยังไงเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับคฤหาสน์แน่นอนทีนี้
อืม
อ่า
ไปที่ตัวละครแรกตัวละครหลักของเรื่องนี้นะคะชื่อว่าคุณโอลิเวอร์
อ่
อ่า
คุณโอลิเวอร์เนี่ยจริงๆ
า
setting ของเขาอะคือเขาเป็นนักเปียโนทุกคนแล้วก็ดังมากคือโด่งดังในยุคสมัยนี้
อืม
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 มากๆทีเนี้ยเขาว่าโดนเพื่อนคนหนึ่งชักชวนมาให้มาพักร้อนที่ประเทศอังกฤษ
อืม อืม
เบื้องต้นจริงๆแล้วว่าคุณคุณโอลิเวอร์เขาเป็นคนอังกฤษนะแต่เขาไปเติบโตอยู่ที่อเมริกาแล้วเขา
อืม อืม
อืม
ก็ไปมีชื่อเสียงอยู่ที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเพื่อนสนิทก็แบบเฮ้ยโอลิเวอร์มึงมาพักร้อนที่อังกฤษไหมโอลิเวอร์ก็บอกเฮ้ยโอเคช่วงนี้ก็แบบอยากจะมาพักร้อนตามคำเชิญชวนของเพื่อนก็เลยได้กลับมาที่อังกฤษอีก
อืม
อือหือ
ครั้งหนึ่งคือ
อืม
ทีนี้นะคะ เขาเลยต้องไปพัวพันกับอะไรบางอย่างทุกคนซึ่งอ่านไปแล้วมันลุ้นมากเพราะว่ามันจะเหมือนเรื่องที่เพื่อนๆรีวิวมาเลยคือเราอ่ะจะมีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นว่าโอลิเวอร์
อ่ะ
จะทำอะไร
จะทำอะไร
ทำอะไร
ทีนี้เปิดเรื่องมาความพีคทุกคนโอลิเวอร์เนี่ยฝันว่าตัวเองอ่ะไปเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างและกำลังโดนกำลังโดนตามล่า
อ่า
อืม
อุ้ย
แล้วโจแอลคนสนิทของโอลิเวอร์
อือหือ
ถูกแวมไพร์ฆ่าตาย
อ่า
อ่า
แล้วตอนแรกกูก็ว่าพีคแล้วสุดท้ายแล้วตัวเองก็โดนฆ่าตายด้วย
อ้าว
เอ้า
คือเป็นความฝันที่ real มากๆแล้วเขาตื่นมาแล้วเขาแบบเฮ้ยทุกอย่างมันดูจริงมากแม่มันเกิดอะไรขึ้นวะแต่หันไปอาโจแอลยังอยู่อา
ในฝัน
อ่า
กูยังไม่ตายอาทุกอย่างโอเคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในวันนั้นนะเขาตื่นมาแล้วอะ มีเจ้าเพื่อนเขาที่ชักชวนเขามาเนี่ยชื่อว่าเจ้าวลาดิมีหรือว่าเจ้า
อืม
อืม
วลาดขอเรียกว่าเจ้าวลาดละกัน
วลา
อ่า
วาลาด
เจ้าวลาดเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทโอลิเวอร์ใช่ไหมที่บอกทีนี้อยู่ดีๆอ่ะวลาดก็ส่งรถม้ามาที่หน้าที่พักเขา
อืม
อืม
จะรับทั้งตัวโอลิเวอร์และโจแอลอ่ะไปสถานที่แห่งหนึ่ง
อืม
อืม
เอโอลิเวอร์ก็แบบมีอะไรวะทำไมถึงต้องมาเอารถม้ามารับเราเช้าขนาดนี้แล้วก็บอกแค่มีเรื่องสนุกสนุกอยากให้ไปเจอ
เออเออเออ อุ้ย
โอ้ย
ก็ส่งรถม้ามารับ
อืม
โอ้ย
ทีนี้สองคนนี้ก็เดินทางไปยังจุดนัดพบที่เจ้าวราชบอกให้รถม้าไปส่ง
อือหือ
อ่า
ณตอนนั้นที่เขาไปถึงมันพีคมากทุกคนเพราะว่าเจ้าวราชเนี่ยอยู่ท่ามกลางฝูงตำรวจมากมาย
อือหือ
อุ้ย
และกลายเป็นฆาตกรอยู่ตอนนี้เพราะ
เอ้า
อ้าว
ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม
อื ม
อืม
เพราะว่ามันมีศพที่อยู่กลางใจกลางเมืองเลยทุกคน
อืม
อืม
คือตัวซีดมากแล้วไม่มีเลือดสักหยดอะ
อืม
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 มันเหมือนแบบเฮ้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะตำรวจก็มามุงเต็มแล้ววาล่าดันกลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยตรงนั้น
อือหือ
อืม
อืม
เจ้าวาล่าเลยต้องส่งรถม้าไปรับเพื่อให้โอลิเวอร์กับเจ้าโจแอลอะมาช่วยเขายืนยันว่าเขาอะบริสุทธิ์นะ
เออไม่ได้เป็นคนนี้ใช่ไหม
เขาไม่ได้เป็นเออเขาไม่ได้เป็นฆาตกรนะในระหว่างความที่มันวุ่นวายตรงเนี้ยทุกคนมันดันมีอีกสามตัวละครที่เข้ามา
อืม อืม
อ่า
เกี่ยวข้อง แต่ขอเกริ่นไปที่หนึ่งตัวละครก่อน
อืม
อืม
นะคะหนึ่งในสามผู้ต้องหา
อ่า
อืม
ที่ตกอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร
วงโควงจวงวงจอเนี้ยใช่ไหม
วง เนี่ยความซวยนี้ด้วยกันเนี่ยมีทั้งหมดสี่คน
เออ อืม
อืม
หนึ่งก็คือเจ้าวาล่าใช่ไหม
อืม
เออ
และอีกสามคนขอไปที่คนแรก
ว่า ครับ
คนแรกเนี่ยชื่อว่าเจ้าอีวาน
อืม
อ่า อีวาน
เจ้าอีวานเนี่ยจำดีๆนะคะว่าเขาเป็นใครเขาเป็นพ่อบ้านของคฤหาสน์วิลเลียม
ครับ
อ่า
อ๋อ
อืม
เป็นพ่อบ้าน
จำชื่อคฤหาสน์นี้ไว้ให้จีนะคะ
คาราดวิลเลียม
วิลเลียม
ทุกคน เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับคฤหาสน์นี้แหละ
อืม
อืม
ทีนี้เจ้าอีวานที่เป็นพ่อบ้านเนี่ยก็พยายามที่จะอธิบายอยู่ว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะอีกสองคนก็เช่นกันสุดท้ายแล้วอะตำรวจอะต้องยอมปล่อยผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนนี้ไปเพราะว่ามัน
อืม
อืม
ไม่ได้มีหลักฐานมัดตัวอะไรเขาได้
อืม
ทุกคนที่มาเจอศพเป็นคนแรกก็อธิบายว่าไม่นะครับ
อืม
อืม
เรานู่นนี่อีกคนหนึ่งที่ตามมาเห็นนู่นนี่ก็อธิบายตัวเองคือเหมือน
อืม
declare ตัวเองได้หมดว่า
อืม
อืม
ตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะก็ตะไปแต่เจ้าโอลิเวอร์เริ่มแล้วเฮ้ยกูเริ่มฝันกูฝันเกี่ยวกับแวมไพร์อะแล้ว
อืม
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 ยังไงตื่นมาศพก็คือมันซีดมันเหมือนแบบเลือดหายไปทั้งตัวสภาพศพมันแบบมัน
อืมอืม
ซีดซีด
ไม่น่าใช่คนฆ่า
อ่า
อืม
อืม
มันเริ่มมีเรื่องแปลกๆเข้ามาในชีวิตหลังจากที่เขาอะมาอยู่ที่อังกฤษอะทีนี้ความพีคมันยังไม่จบก่อนที่เขาจะแยกย้ายกันไปหลังจากที่ตำรวจเนี่ยบอกแล้วว่าแบบอะคุณอะหลุดพ้นแล้วนะทั้งสี่คนเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานมัดตัวจริงๆว่า
อืม
อืม
ใครจะเป็นเป็น
ครับ
อืม
ฆาตกรนู่นนี่ไอ้เจ้าอีวานที่เราบอกว่าเป็นพ่อบ้านของคฤหาสน์วิลเลียมเนี่ย
อืม อืม
ก็ได้หันมาบอกทั้งโอลิเวอร์และ
อ่า อ่า
อืม
ทางวาลาด
อืม
อืม
ว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่คฤหาสน์
อืม
เพราะว่าได้รับเชิญไปร่วมงานเลี้ยงที่คฤหาสน์
อืม
เป็นงานเลี้ยงเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์
อืม
ฮะ
อืม
อะไร something ซึ่งทำให้ทุกตัวละครเนี่ยต้องเดินทางไปที่คฤหาสน์วิลเลียมแล้วไปพัวพันกับอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ไม่ขอบอกว่าคืออะไรแต่บอกเลยว่าทุกคนว่ามันจึ้งมากใคร
อืม
อืม
ที่ชอบเส้นเรื่องสืบสวนนะคะตามไปหาคำตอบกันได้ว่าที่คฤหาสน์อ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทุกคนเนี่ยดันถูกจับไปขัง
อ่า
แล้วมันมีคนที่ปรองร้ายคนเหล่านี้อยู่
อ่
ใคร
เอา
า
คือคนร้ายและความพีคคือมันไปเกี่ยวข้องกับสิ่งสำคัญชิ้นหนึ่งที่หายไป
อุ้ย
ชื่อว่าเพชรแดคูล่า
อืม อ
อุ้ยน่าสนใ
โอ้
ืม
น่าสนใจมากแล้วทุก
จ
ทาสีเลือดอ่ะ
คนต้องไปหาคำตอบว่าสุดท้ายแล้วว่าโอลิเวอร์และทั้งหมดตรงเนี้ยจะรอดไหมและหรือว่าทั้งหมดตรงเนี้ยมีใครที่เป็นคนร้ายหรือเปล่า
อ่ะ
อื
ต้องไปหาคำตอบกันนะคะ ซึ่งตลอดทั้งเรื่องเนี้ยทุกคนจะมีส่วนร่วมกับการเดินทางของโอลิเวอร์ทั้งหมด ทุกคนเลือกได้ว่าจะให้โอลิเวอร์ไปทำอะไร
อืม
จะไปติดต่อกับคนนี้ไหมหรือจะเดินทางไปนี่ด้วยอะไร
อืม
คือเราชอบมากทุกคนตามไปให้กำลังใจกันได้นะคะสำหรับใครที่เป็นสายสืบสวนเนาะฝากไว้ด้วยนะคะกับเรื่องยุคสมัยแห่งความ
อืม ยุคสมัยแห่งความ
ความสิ้น
สิ้นหวัง
สิ้นหวัง
หวังคฤหาสน์สมบัติซ่อนเลือด
คฤหาสน์สมบัติซ่อนเลือด
จึง
บัง
มาต่อที่เรื่องสุดท้ายดีกว่า
อืม
คุณโดนยังไงปิดเซ
อืม
เอามากันที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้เนาะก็คล้ายๆกับแนวเดียวที่พี่เต้ยรีวิวไปเลย
อ้าว
ซึ่งเราเนี่ยสามารถเป็นหนึ่งในตัวละครในเรื่องนี้ได
อ้าว้
สานฝันหนึ่ง
เออรับประกันความฟินนะ
อืม
ชื่อเรื่องว่า Cat Cafe เรื่องวุ่นวุ่นในคาเฟ่แมว
โอ้ยทาสแมวแมวไหนอุ้มปี
โอ้ย น่ารัก
โอ้ยพี่
โป้มา มันมีแล้วปีโป้ครับ
โอ้ยแต่ปิโป้ไม่เอามา
เออ
ใช่มันน่าตื่นเต้นแต่รู้ว่าคนแต่งเนี่ยเป็น
แต่ปีโป้บอกว่าปีโป้อยากไปเล่นนกค้ามาม
ใช่อยาก
โอเคีอ่ะปิโป้ไป
เป็นหนึ่งในตำนานนะ เป็นนักเขียนที่เราแบบเออได้ยินชื่อเสียงคุณหน้าคุณตากันดีก็คือคุณสแตมเบอ
อืม
อ่า
รี่และคุณเมย์หนึ่งหนึ่งสองอ่
เช่นกัน
ก็
า
เช่นกันเหมือนเรื่องพี่เต้ย
คือเหมือนที่เราแต่งใช
ใช่แล้วพอ่ได้มารู้ว่าแบบเออเราสามารถแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นการอ่านแบบ
อืม
interactive แล้วเราสามารถมีส่วนร่วมในเรื่องนั้นได้ก็เลยยิ่งถามเฮ้ยฉันจะเป็นยังไงเนาะในเรื่องนี้
อืม
คือต้องบอกว่าตัวเราเนี่ยได้มีโอกาสสร้างตัวละคร ซึ่งมันก็ต้องเป็นฉันสิคะอ่า
ใช่ สารฝันหนึ่ง
ใช่ซึ่งฉันเนี่ยหลับอยู่ในโรงแก้วเป็นคนในร่างคน หลับอยู่
ในโรงแก้วด้วย
ใช่อ้าวอยู่ในโรงแก้วค่ะเออ
เราไปเลยลงแก้ว เออไม่เบาจึง
ใช่อยู่ๆตื่นมาปุ๊บ ทุกอย่างในโลกเปลี่ยนไป
อ่
อืม
ได้ไปเจอกับราฟคานและแบร์อ่ะพวกเขาทั้งสามคน
า
รับค่ะแม่
ก็พาฉันได้ไปเจอกับทิฟฟานี่ที่เป็นแบบอยู่ในคาเฟ่แมว
อ่
แล้ว
อ่
า
เขาก็มีการรับสมัครผู้ช่วยเชฟ
า
อ่
อยู่
อืม
า
ซึ่งเราเนี่ยเลยเลือกตัวละครตัวละครหนึ่งมา ซึ่งมีให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกหลายตัวละครมาก ซึ่งเราอะเลือกเจ้าริวขึ้นมาเพื่อ
อ่
อ่ะ
ที่จะมาแบบเป็นหนึ่งในผู้สมัคร
า
ผู้ช่วยเชฟของร้านของเราใช่ไหมเสร็จทีนี้ตัวริวเนี่ยเขาก็มีอาชีพของเขาเป็นนักดับเพลิงเป็น
อืม อืม
อืม
firefighter แล้วระหว่างการอ่านเนี่ยตัวริวอะเกิดหลุมรักผู้ช่วยคาเฟ่แมวอย่างเรา
อุ๊ย
เข้าใจไหม
รักรักกรีนเหรอ
ตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก
เออใช่
กรีน
ตกหลุมรักนะคะทุกคน
ใช่เขาตกหลุมรักกันใช่แล้วคือเสร็จทีนี้ตัวละครริวอ่ะเขาก็จะชวนเราออกไปเดท
พูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
อ่า
ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะไปดูหนังไปเที่ยวไปเที่ยว
อ่า สานฝันอะ
เออไปเที่ยวสวนสนุกเออทุกคนสามารถเลือกได้
มีทิปเลือดเป็ดปะ
ฮะ
ทิปเลือดเป็ด
ต้องไปลุ้นสิคะ
อ้าว
โดยแล้วคือโดยเมื่อใกล้เวลาหลังฉายอ่ะรู้ปะริวได้รับข้อความบอก จากเพื่อนเฮ้ยมึงมีคอนโดไฟไหม้
อ๋อที่เกิดเหตุเกิดเหตุ
เออ
ใช่ระหว่างที่เรากำลังเออฝรั่ง
พนักงานดับเพลิงก็ต้องไปสิจ้า
ในระหว่างที่เรากำลังเดินรอเพื่อที่จะดูหนังใช่ไหมแล้วเสร็จทีนี้มันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาให้เราดู เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ริวตัดสินใจยังไง
อืม
จะให้ริวไปดูหนังกับเราต่อ หรือว่าอยากจะให้ริวไปช่วยสมทบกับเพื่อนเพื่อที่จะไปดับเพลิง
อ่าอ่าวัดกันไปเลยแม่
ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็สาม วัดกันไป
เออ
ยังไงสิ
เลยแม่เอาล่ะ การเดทวันนี้จะล่มหรือไม่นะทุกคนมันขึ้นอยู่กับปลายนิ้วของของคุณทุกคนเลยนะคะแต่เราเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็เลยบอกริวเธอไปดับเพลิงเถอะ
โอ้น่ารัก เกลียด
นึก
นึกออก
อ่า ตอนฉันก็บอกเออไปเถอะหลังจากนั้นริวอะก็กลับมาที่คาเฟ่หลังจากที่ภารกิจเสร็จสิ้น
อ่า
<laughs> ริวก็บอกว่าริวเนี่ยต้องกลับไปทบทวนตัวเองว่าริวเนี่ยจะทำงานสองอย่างไปพร้อมๆกันได้หรือเปล่าใช่
อ๋อ
คือมันก็แบบ
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
ใช่ ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจะสมอย่างใจหวังหรือเปล่าเพื่อนๆก็เลือกได้อย่างเราเนี่ยจะเป็นตอนจบแบบริวแบบบีซึ่งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็สามารถเลือกทุกอย่างได้เองแต่เริ่มต้นว่าเพื่อนๆอาจจะเจอใครจะอยากไปเดทยังไงจะให้
อืม อ่า
อืม
ตกหลุมรักยังไงหรือจะให้เป็นตอนจบแบบไหน
อืม
อ่า
ก็เลือกได้อย่างที่ทุกคนต้องการอย่างที่เตยว่าเพราะว่าภาพสวยมากนะ
อ๋อน่าอ่าน
จริงภาพ
ใช่ไม่
จริง
สวยมาก
ว่าจะไปสถานที่ไหนมันก็จะแบบเป็นรูปและ character ของของผู้ชายพระเอกอะหล่อมาก
เออมันพาไป เออจริงเขาวาดรูปหล่อมาก
อืม
หล่อ
เรา
เลยนะ
จริง
ชอบรูปมากเลยนะแล้วแบบภาพชัดอะภาพไม่แตกอะ
ทุกตัวละครเลยอะ
จริง
เออจริง
สนุกมากทุกคน
จริงทุกคน
ซึ่งมันเป็นจุดเด่นของบุษดีจริงๆแม่
ใช่ จุดเด่น
ถูกต้อง
แล้วมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราในปี
ใช
จริงไม่เคย่เลยอ่ะ
นี้ด้วย คือตอนแรกที่น้องแนะนำมาเรายอมรับว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะค่อนข้างที่จะเปิดโลกมากอย่างอย่างที่เรารีวิวมามันก็คือจะเป็นการบรรยายเป็นแชทเป็น
จริง
ใช่
ใช
อะไรอย่างนี้เนาะ
แค่นั้
อ่า
่
น
ซึ่งการอ่านรูปแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันใหม่กับเราอะ
จริง
อืม
แล้วเราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยงั้นเรามาแนะนำเพื่อนจำได้ว่าตอนไปบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ตกใจเหมือนกันว่า
แล้วมาตื่นเต้น
อืม
เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอพอทุกคนได้ไปโหลดทุกคนก็หายไปสักระยะนึงเลยค่ะติด
อืม
ใช่
งอมแงมนะแม่
จริง
จริง
พอรูปมันสวยจริง
ทุกคนแล้วพอแล้วแบบจริงรูปสวยแล้วพอตอนอ่านอะมันมีดนตรีด้วยนะ
ใช่มีเสียงด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบพอเรามีส่วนร่วมมันมันเลิศเนาะ
ฉันก็อยากออกเดทกับผู้ชายทุกคนใช่มันสนุกใช่เพราะเราก็อยากเราก็ไม่ได้อยากเดทกับดิวคนเดียวเราก็อยากไปเดทกับคนอื่นด้วยอ่า
จริงทุกคนแล้วความเก๋คือสมมติว่าคุณอ่านจบแล้วคุณสามารถอ่านใหม่ได้โดยที่เลือกอีกตัว
ใช่ป่ะ ถูกต้อง
เส้นเรื่องหนึ่งใช
ละคร
ใช่ใช่เรื่อง
ไ
่
ได้
ด้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะอยู่ที่ปลาย
เพราะฉะนั้น อยู่ที่ปลายนิ้วเราคลิกว่าเราอยากจะ
จริง
เป็นใคร
เป็นยังไง
จริง
ตอนจบทุกคนเลือกได้ด้วยตัวเอง
ใช
ใช่
จ้า
ส่วนถ้าอยากได้อะไรพิเศษหน่อยมันก็จะมีเพชรน้อง
่
ใช่
เพชร
เออน้อง
ใช่ใช่
น้อง
เพชร
ใช่
เพชรอันนั้นคือแบบไอ้คำเลือกที่แบบเพชรอะทุกคนมันแบบ
มันจะแซ่บ
ใช่
ทุกคน
จะใช่
ฉากที่คนรอคอย moment จุกอุกมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
จริง
น้องเพชร
บอกเลยว่าทุกคนต้องกำเพชรไว้ให้แน่นแล้วก็ปาไปเปไป
จริง มันมีมันมีเขาเรียกว่าอะไรเพชรมีหลายระดับห้าเอ่ยก็อาจจะเบาๆหน่อย
เอ้
จุ๊บเจ๊จุ๊บเจ๊
ย
สิบห้าเข้าไปเลยสิคะฉันเจอสิบห้าเพชร ฉันแบบโอ้ my
มีสิบห้า
เอาไปเลย
god
เพชร
อะไรอย่างนี้
เย้
ที่ไปก็คือเอาไปละสิบห้าเมตร
ทุกคนลองสนุก
ไฟลุกเลย่นะ
ใช
จริง
เออ
นั่นแหละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เอาไว้อ่านนิยายเล่นเกมและเราได้มี
อืม
interact กับเนื้อ
เป็นมีส่วน
ใช
เรื่อง
ร่วมกับเนื้อ่เรื่อง
จริง
ซึ่งถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่เราเองเนาะอย่างที่เราบอกไปต้นคลิปว่าปีนี้จะพยายามทำให้ช่องเรามันหลากหลายยิ่งขึ้น
หลากหลายมากขึ้นเนาะ
ครับผม
ลองไปโหลดดูทุกคนเราแปะลิงก์ไว้ให้ใน description เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ใช
ทั้งสองช่องทางเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้ง
่ ถูกต้อง
iOS แล้วก็ Android คือสามารถไปโหลดได้เลยแม่รับประกันว่าทุกคนจะชอบเริ่มต้นด้วยเรื่องที่พวกเรารีวิวก็ได้
อืม
ใช
จริง
หรือทุกค่นอย่างที่พี่อ้อมบอกไปพอโหลดไปปุ๊บอะมันจะขึ้นมาเลยว่าใครชอบแนวไหนแล้วมันจะ
ใช
เออ
่
suggest
suggest ให้
suggest ขึ้นมา
ซึ่งซึ่ง suggest ตรงนะเลยว่า
น้องๆไปสิ่งนั้นเลย
เออเราก็ว่าเขา suggest ตรงเหมือนกัน
จริง
เออแล้วพออ่านปุ๊บคือชอบเลยอะ
อืม
อืม
นั่นแหละค่ะทุกคนฝากด้วย
เลิศนะครับผมใช่ครับผม
ใครที่อ่านแอปบุสดีอยู่แล้วมีเรื่องไหน
อืม
ใช่
แนะนำปามาได้เลยนะคะ
มามาได
ไว้
บอก
้
โอกาสหน้าเผื่อเราได้มีโอกาสมารีวิวอีก
มาได้เลย
ใช่ฮะ
เนาะ
ใช่ครับ
จริง
ซึ่งเราย้ำอีกทีนึงว่าเราเปิดรับทุกแอปพลิเคชัน
ผม
ครับ
นะใครที่มีเรื่องไหนแนะนำก็ปามาได้นะคะ
ใช่
ไม่ว่าจะเรื่องไหนเรื่องไหนด้อมไหนหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
ถูกต้อง
เหมือนเดิมรีวิวนิยายมาทั่วเลยค่ะ
มาทุกวันศุกร์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะรอกันได้เลยกดกระดิ่งมาแน่นอนจ้า
ใช
ใช่ปีนี้จะยังมาเหมือนเดิมแน่นอน
่ครับ
ไม่หนีไปไหนนะคะไม่หนีไปไหน
ใช่ ทุกคน
ฝากด้วยแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบ
แน่นอน ครับ
ใช่
คลิปนี้เนาะ
ใช่วันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย